เป็นไงบ้างพี่หลังทำ
ก็จะบอกว่าก็โอเคนะคะแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนบอกว่าศึกษาหาข้อมูลจากตรงนี้ก่อนแต่ว่าถามว่าส่วนตัวแล้วโอเคโอเคกับตรงนี้เพราะว่าดีกว่าเราไปเสริมจมูกไปทำ เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพราะว่ามันอาจจะทำให้ จมูกเบี้ยวหรือว่าอาจจะไม่ได้สวยธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็และอย่างแบบนี้ก็คือมันดีสำหรับตรงที่ ไม่ได้เจ็บมากเจ็บตัวมากแล้วก็รวดเร็วทำเสร็จก็สามารถทำงานใช้ชีวิต ประจำวันได้ แล้วส่วนที่เหลือจากตรงนี้ ก็ให้คุณหมอเขาเติมตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยอย่างอันเนี้ยคือเติมคาง
<laughs> ผลพลอยได้อ่ะ
ใช่อันนี้คือได้คางมาฟรีๆอะไรอย่างนี้จากการที่ได้จมูกอันนี้แล้ว
<laughs> เออ เออ
ก็โอเคค่ะแล้วก็แนะนำว่า ก็เป็นอาจจะเป็นทางเรื่องหนึ่งละกันให้ทุกคนเนี่ยดูว่าเอ๊ะจะอย่างนี้ดีหรือว่าจะไปเสริมจมูกดีแต่ว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยอันนี้คือรับประกันรับรองว่าสำหรับตัวเองนี้โอเคชอบแบบนี้มากกว่าแล้วก็มันสะดวกรวดเร็วแล้วไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดด้วยที่แรกเกรงคิดว่ามันจะเจ็บนู่นนี่นั่นแต่ว่าตอนนี้คือไม่เจ็บเลย บอกได้เลยว่าตอนนี้ไม่เจ็บเลยง่ายง่ายมากแล้วก็
ง่ายดีเนาะ อืม
ตอนนี้รู้สึกไม่ปวดไม่อะไรแล้วเหมือนใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วอะถ้าเกิดว่าไปเสริมจมูกนะอาจจะบอกว่าตอนนี้ไอบวมอยู่เป็นสิงโตอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วก็ไอ้ส่วนที่ฉีดเป็นวิตามินเข้าไป
อืม อืม
ก็ดีกว่าเราไปกินพวกบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรากินอะไรเข้าไปอย่างนี้เราก็ศึกษาข้อมูลมาแล้วว่าเออตัวนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยฉีดแล้วก็เจ็บนิดเดียวเหมือนกันไม่แทบจะไม่รู้สึกเลยตอนนี้ก็สบายตัวมาก
อืมแต่มันก็ต้องเลือกให้ถูกอืม
โอเค ใช่มันก็ต้องเลือกอีกก็คือเราก็เลือกในที่มันโอเคที่สุดสำหรับตัวเราอะนะใช่ใช่ก็บางทีอย่างเงี้ยมันมีทั่วๆไปแต่ว่าให้เราเลือกสักนิดนึงที่มันโอเคกับเราใช่ทุกอย่าง
สถานที่อ่ะเนาะ ปลอดภัย อาจจะเสียเงินเพิ่มกว่านิดนึงแต่แบบเออ
มันอาจจะแพงกว่านิดนึงแต่อาจจะแพงกว่าไม่มากแต่ว่าผลที่ได้มาโอเค ตรงนี้ก็คือรับประกัน
อืม อืม
ตามนี้
ก็ลองดูใครมีปัญหาก็ลองศึกษาหาข้อมูลเย่อะๆก่อนที่แบบจะมา
<laughs> ใช ใช่ศึกษาหาข้อมูลก่อน
ตัดสินใจเสียเงินว่าเรากำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
อืมเพราะรู้สึกตอนนี้พี่หนึ่งจะมึนยาชาพูดงง
หมื่น ก็เสร็จเพิ่งเสร็จมาเมื่อกี้นี้เองแล้วก็เพิ่งออกมา
<laughs> อืมแต่สวยอ่ะคือแบบ
ก็นี้คือสดๆร้อนๆที่
มันเป็นธรรมชาติดีแล้วแบบเอ้ยมันไม่น่าเชื่อว่ามันด้วยเวลาแค่ 10 นาทีนิดๆเองอย่างเงี้ย
แป๊บเดียว เร็วมากเร็วมากแค่คิดว่าจะแบบช้ากว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม คุณหมอเขาเก่งเนาะน่ารักอ่ะ
ก็โอเค หมอเก่งมาก
กดไลค์อ่ะเอ้ยกดไลค์พร้อมกันเลย ชอบชอบพี่หนึ่งน่ารักมากนะคะ แล้วต่อไปนี่คราวหน้าพี่คิดว่าจะตรงนี้ไหม
ก็ อาจ
มาอีกไหมหมายถึงว่ามาดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ย
มาอีก มาอีกมาอีกก็เห็นที่เราทุกอย่างโอเคคุณหมอน่ารักแล้วก็ไม่ได้เจ็บที่เราคิดด้วยไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวที่แรกกลัวมาก
อืม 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 แล้วถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยพี่หนึ่งคิดว่ามัน ยังไงอะคือมันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหมอะ
ถ้าโดยส่วนตัวคุ้มนะในความรู้สึกตอนนี้คือคุ้ม
อืมอืม
ใช่คุ้มมากแล้วก็อย่างที่บอกอะว่ามันเรามาดูแล้วเราทำแล้วเราถึงได้รู้ว่ามันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดเช่นใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่เจ็บมากแล้วคุณหมอก็โอเคแล้วผลที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ก็โอเค
อืมอืม
ก็โอเคแล้วใน
แต่ต้องทำใน clinic ที่เขารับรองอะนะแล้วก็แบบการันตีผลลัพธ์ใช่
ใช่ ไม่ใช่มันมีหลายๆที่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันที่นี่แต่แล้วแต่
อืม อืมแล้วแต่คนชอบแหละอืม
แล้วแต่คนชอบใช่ใช่
อืมก็ศึกษาข้อมูลดีๆเท่านั้นแหละแล้วก็เลือกที่ที่เขาไว้วางใจได้ มีชื่อเสียงเครื่องมือยามีทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยก็เออดูให้กันดีๆเนาะ
ใช่ใช่
แล้วคิดว่าเย็นนี้ จะได้ผลตอบรับจากแฟนว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวนี้เพื่อนร่วมงานเดี๋ยวไปเจอเพื่อนร่วมงานก่อนก็น่าจะโอเค
เออ
ก็น่าจะดูแล้วก็
หนักใจไหมที่เราจะดูดีกว่าเขา
ไม่นะก็ดูดีก็ดูดีขึ้นแต่ว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะเดี๋ยวอาจจะต้องพาเพื่อนมา
อืม อืม เขาเป็นนางเอก
ที่นี่ ที่นี่
<laughs> เออเป็นเขาพอฉีดจมูกแล้วสวยแล้วแบบเป็นนางเอก
ใช่ไหมเมื่อกี้เป็นนางร้ายอยู่ใช่ไหม
<laughs> โอ้ยไม่
<laughs> นี่เหลือแต่ตรงนี้ โอเคค่ะแล้วไงเดี๋ยวเจอกันตอนที่พบคุณหมออาจจะมีครั้งต่อไปอะไรอย่างนี้นะ
แต่มีบอกมีครั้งต่อไป
โอเค
<laughs> ชอบ
บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
กดไลค์กดไลค์
บ๊ายบายค่ะ